สวัสดีค่ะ พี่น้องปองไปมื้อนี้เช้าวันอาทิตย์เนาะค่ะบนตื่นนอนตื่นนอนสิถ่ายรูปลูกชายก่อนบ่อยากลุก นอนบ้านอายุนะคะบ้านอาเจ้าคุณ ตื่นเช้ามาตุ่มเช้าแล้วต้องเฮ็ดกับข้าวกับน้ำให้สามีกินเนาะค่ะ กับลูกกับผัว กับลูก สภาพอีเจียวเกิดขึ้นแล้ว ก็สิมานึ่งข้าวนะคะนึ่งข้าวนึ่งข้าวนึ่งน้ำให้ลูกให้ผัวกิน แต่ละมื้อแต่ละเว็นก็สิประมาณนี้นะคะตื่นแต่เช้า ไปเฮ็ดงานหรือบ่ไปเฮ็ดงานก็ต้องเฮ็ดแบบนี้ตลอดนะคะ บ่แม่นว่าเราเป็นคนทำงานสิบ่เฮ็ด เฮ็ดจั่งซี้ตลอดตลอดมื้อตลอดเว็น เช้าแลงเที่ยงวันหยุดก็เฮ็ดจั่งซี้ตลอดบัดนี้เราก็สิมาลวกผักนะคะกินกับป่นปลา ผักนี่ก็ล้างหลายเทื่อแล้วค่ะบางทีก็จะมาล้างมะเขือผักพายเนาะค่ะ ผักพาย ซื้อมาหิ้วมาหิ้วไปหิ้วไปหิ้วมาอย่างอันนี้คือผักพาย ที่เราซื้อมานะคะแล้วก็มะเขือ มาล้างทำความสะอาด สิไปต้มกินกับป่นปลานิลเนาะค่ะ บ่แล้วพี่น้องใช้ชีวิตคือตุ่มสาวดอกรักว่าแต่ละมื้อแต่ละเว็นต้อง มารับผิดชอบ ชีวิต ครอบครัวหรือว่าจั่งใด จั่งซี้ตลอดบ่ได้ว่าเจ้าของเฮ็ดงานแล้ว สิบ่ มาเฮ็ดกับข้าวน้ำให้ผัวกินก็ต้องเฮ็ดอยู่ตลอดค่ะ มันเป็นหน้าที่ของแม่เนาะที่ต้องรับผิดชอบ ต้องตื่นเช้าก็ผัวก็ลูก ก็ปู่ก็ย่าก็ตาก็ยาย ต้องมารับผิดชอบ ในชีวิตครอบครัวเจ้าของ บ่ให้เพิ่นยากนำจักคนทั้งปู่ทั้งย่าทั้งตาทั้งยายเด้อ อันนี้คือวิธีของมื้อหนึ่งของตุ่มสาวเราต้องเฮ็ดตลอดโดยเจ้าของเกิดมาก็จะเป็นจั่งซี้พ่อแม่สอนมา เช้ามาก็จั่งซี้ล่ะค่ะมื้อนี้ก็สิมาลวกผัก ลูกผู้อื่นก็สิบ่เป็นคือดอกแต่ว่าพ่อแม่ของตุ่มสาวเราสิสร้างมาแบบนี้ ก็สิใช้วิธีแบบนี้ล่ะค่ะ อันนี้ก็สิต้มมะเขือก่อนนะคะ น้ำเดือดแล้วก็สิต้มมะเขือใส่ ที่จริงชีวิตตุ่มสาวเราสิบ่อยากยุ่งกับผู้อื่นเนาะค่ะที่จริงอยากอยู่แต่เจ้าของ แต่มาอาศัยเขาเจ้าอยู่ในบ้านของบุงเลิศ ก็เลยมาใช้ชีวิตแบบนี้แล้วก็ ที่จริงอยากกลับไปอยู่บ้านนะคะแต่ว่ารอเจ้าของเกษียณนู่นนี่หรืออาจจะบ่เกษียณก็ แล้วแต่วิถีชีวิตสิเปลี่ยนแปลงไปเนาะค่ะ แต่จริงๆบ่บ่มักวิถี เอ่อสังคมในเมืองสิมักชีวิตบ้านๆง่ายๆกินง่ายๆอยู่ง่ายๆบ่มีหนี้มีสิน ก็ใช้ชีวิตเจ้าของกินครอบครัว บ่เดือดร้อน ขนาดเช้ามานี่ ตื่นขึ้นมาตุ่มเช้าเราต้องมาเช็ดกวาดถูบ้านตลอดเลยก็เรือนเจ้าของก็เฮ็ดคือกันบ่ได้ว่าอยู่เรือนผู้อื่น บ้านเช่าบ้านพักบ้านเกิดเจ้าของก็สิเฮ็ดตลอด ระหว่างที่การเฮ็ดกับข้าวนี่ตุ่มสาวดอกรักสามารถสิกวาดบ้านถูบ้านได้ตลอด เมื่อกี้ลวกผักเลยค่ะสามารถจะมา เอ่อ ถูเรือนได้ ระหว่างผักบ้านสุกอันนี้คือต้มมะเขือรออยู่แล้วค่ะนี่ ตุ่มสาวเราสามารถสามารถถูเฮือน รอจังหวะที่มะเขือสุก สิบ่ปล่อยเวลาให้ถิ่มไปซื่อๆบ่ไปยืนเฝ้าหม้อเด้อค่ะ จะเป็นคนจั่งซั้นมักเฮ็ดเวียกเฮ็ดให้มันแล้วในระยะเวลาหนึ่งชั่วโมงก่อนไปทำงานก็ต้องเสร็จทุกสิ่งทุกอย่างในครอบครัวต้องแล้ว ปัดกวาดเช็ดถูเฮือนให้แล้วนะคะอันนี้แค่รอต้มมะเขือสุกเด้อค่ะต่อไปนี้สิตัดภาพไปหามะเขือสุก ระหว่างนี้สิตัดภาพไปหาต้มมะเขือนี่มะเขือ เริ่มสิสุกแล้วค่ะนี่ เฮาก็ ถูเฮือนแล้วเด้ค่ะนี่แล้วแล้ว ก็สิมาตักมะเขือใส่ถาด ชีวิตตุ่มสาวเราสิเป็นคนจั่งซี้สิบ่ปล่อยเวลาว่างบ่มายืนเฝ้าหม้อแล้วหลังจากนั้นมะเขือสุกเฮาก็สิอุ่นกับข้าวมื้อคืนต้มสายบัวแกงสายบัวใส่ปลาเนาะบัดนี้หลังจากนั้นอ่านมื้อแลงต้องกินหยังอีกเด้บัดนี้ ตุ่มสาวเราก็ซื้อขาหมูไว้สิเฮ็ดพะโล้สู่ลูกชายกิน เอาขาหมูมาล้างน้ำทำความสะอาด เพื่อสิต้มไว้แล้วก็สิไปเฮ็ดไปปรุงรสไปหยังอยู่ บ้านบุงมื้อนี้มานอนบ้านเมยเด้อค่ะ บ้านของอาน้องเจ้าคุณ เฮาก็เตรียมพร้อมกับข้าวของมื้อถัดไป อันนี้คือวิธีของตุ่มสาวดอกรักสิเป็นแบบนี้ สิเป็นแบบนี้ตลอด ในการใช้ชีวิตนะสิ วางไว้ว่า ผัวลูกสิได้กินหยังบ่แต่ละมื้อแต่ละเว็น ในวิถีเจ้าของสิเป็นจั่งซี้ตลอด ก็สิเตรียมกับข้าวไว้ลูกไปเฮ็ดงานก็ต้องคิดนำลูกนำผัวว่าเออตอนเย็นเลิกมาสามีจะกินอะไรลูกจะกินอะไร จะเป็นคนจั่งซี้ตื่นเช้ามาผัวกับลูกสิกินหยังอีก ต้องรับผิดชอบ ในวิถีเจ้าของตลอด สิบ่ให้เขายาก ขนาดผัวสำบายสำบายบ่ได้เฮ็ดหยังหรอกค่ะ แต่ว่าเจ้าของไปเฮ็ดงานมา เลิกมาต้องรับผิดชอบจั่งซี้ ตลอดค่ะ มีผู้ใดเป็นคือตุ่มสาวดอกรักบ่แต่ว่าก็คงสิยาก บ่มีดอกน้อยนักน้อยหนาที่จะเป็นแบบนี้ผู้หญิงสมัยใหม่เนาะค่ะแต่ว่าผู้หญิงสมัยโบราณก็สิ ก็สิเฮ็ดอยู่แต่ว่าก็ นับคนได้ หลังจากนั้นก็สิต้ม ขาหมูไว้นะคะ ขาหมูไว้ถ้ากินมื้อแลงของ แลงวันอาทิตย์ ต้มขาหมูนี่สามารถสิกินได้ฮอดเช้าวันจันทร์นะคะ อันนี้ตุ่มสาวเราสิวางแผนในการเฮ็ดกับข้าวไว้ว่าคาบนี้ เฮ็ดกับข้าวหนักๆเพื่อกินของวันรุ่งไปได้ เป็นกับข้าวที่อุ่นแล้วอุ่นกินแล้วแซ่บ ประมาณนั้น สิเป็นคนใส่ใจในเรื่องการกินครอบครัวเลยเป็นครอบครัวตัวอ้วนที่จริงก็ เอ่อผู้หญิงส่วนใหญ่ที่เขาเก่งหาเงินเขาก็สิบ่ใส่ใจในเรื่องมันแต่ว่าผู้ชายแต่ละคนต้องการจุดละเอียดอ่อนเนาะค่ะมันก็สิมีน้อยนักน้อยหนาละ ที่หาแม่หญิงแบบนี้สิมาใส่ใจ ที่จริงวิธีพ่อเฮาพาสร้างมาแบบนี้เนาะค่ะพ่อกับแม่พาเฮ็ดแบบนี้ อันนี้ตอนเช้าเลยค่ะนี่ เฮ็ดนู่นเฮ็ดนี่ตั้งหลายสิ่งหลายอย่างจังได้กินกาแฟเลยค่ะ อันนี้สามีส่งมาให้กินก็มากินกาแฟ เสร็จแล้วในรอบนอกจากการกินกาแฟก็จะมาแอบถ่ายรูปสามีไหมทำความสะอาดในช่วงระยะเวลาเช้านี่ค่ะเราต้องเฝ้าเฮ็ดหยังให้แล้ว ไม่เบิดบัด